สวัสดีครับ อยู่กับผม XobazJr นะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวยังซบเนาะแต่ว่าเป็น setter sohee ครับผมนะ ก็ครั้งก่อนเนี่ยรีวิว nishikawa ไปเนี่ยมีหลายคนทักท้วงมาเนาะตัวละครนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครเนี้ยผมเนี่ยตั้งใจไม่กด skill มันนะในตอนที่รีวิว nishikawa เนาะสาเหตุเนื่องจากว่าขี้เกียจเฉยๆผมขี้เกียจกดปุ่ม skill มันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่แกเนี่ยค่อนข้างโกงนะแล้วก็เก่งนะครับหลายคนเนี่ยอ่านแค่ skill ก็จะรู้สึกว่ามันกากนะครับแต่จริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นมากเดี๋ยวลองไปอ่าน skill ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบเขาเรียกนะแนะนำตัวละครมาใหม่นะครับซึ่งอาจจะมีมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าอัปเดตใหม่เนี่ยเขาบอกว่าอ่านง่ายขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าง่ายขึ้นจริงไหมนะskill ของตัวละคร sohee เนี่ยนะครับก็จะเซตลูกแบบ slow motion นะกลางอากาศนะครับก็คือประมาณ 2 วิอะนะครับแล้วก็ cooldown 5 วินะอันนี้ที่เขาบอกมานะครับผมซึ่งถ้าอ่าน skill แบบเนี้ยหูกากมากครับดูไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับการเอาไปเล่นกับ middle blocker ด้วยนะไม่ใช่แค่แบบว่าเอามาใช้กับ wing spiker อย่างเดียวนะหลายคนก็คงจะคิดว่าเฮ้ยมันเกิดมาเพื่อ nishikawa ใช่ไหมอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยหลายๆตัวละครนะครับก็สามารถใช้กับ sohee ได้นะ rank S ปกตินะครับตัวละครตัวอื่นที่แบบว่าตบแรงๆเอาจริงๆ A บวกอะไรเงี้ยตัวละครทั่วไปก็ใช้งานกับมันได้ แต่ว่าการทำงานของพี่แกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การกด skill ไงเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมมันก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผมจะยังไม่กด skill ของ sohee นะจะปล่อยให้พี่แกเล่นแบบไปก่อน ปึ๊บ แล้วผมก็จะ ทำหน้าที่บล็อกเรื่อยเปื่อยนะครับ ปึ๊บเนี่ย ทุกคนน่าจะสังเกตนะว่าเฮ้ยมันจะเซตลูกไวเว้ย คือมันจะเซตลูกไวค่อนข้างบ่อยนะครับเดี๋ยวผมลองใหม่อีกรอบ ปึ๊บคุณดูรอบนี้นะ ปึ๊บเห็นปะ คือมันจะเซตลูกไวเกือบ 100% ครับใช้คำว่าเกือบนะเพราะบางทีก็จะเซตลูกปกติด้วยนะครับ ผมจะลองอีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะมีเล่นลูกปกติด้วยเหมือนกันนะครับแต่ลูกหลอกจะบ่อยกว่านะเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบ จึบ ลูกนี้น่าจะฟรีนะลูกนี้น่าจะฟรี ปึ๊บ เอาใหม่นะครับ เซิร์ฟ ตูม ผมบล็อกก่อน โอเคปึ๊บ เซต นี่อันนี้เซตปกตินะครับแต่เอทิสมันไปยืนตรงนั้นพอดี <laughs> ก็ถือว่าทำแต้มได้ ชึบ อย่างเงี้ยผมต้องเป็นคน มันกด skill ซะด้วยนะครับฝั่งตรงข้าม อ้าว <laughs> เสียแต้มอีก ปึ๊บไปจัดเลย เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยรูปแบบตัวละครเนี้ยมันจะเป็นนิสัยเหมือน Speed Devil แทบจะใช่เลยนะแต่ว่าพอเรากด skill แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ทันเอาใหม่ ปึ๊บ กด skill ปุ๊บเห็นปะพอกด skill แล้วเนี่ยตัวละคร sohee อ่ะมันจะไม่เซตไวให้ครับมันจะเซตลูกเลย มันจะเซตลูกปกติให้เลยนะครับเดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวจะแบบเฮ้ยไม่เห็นภาพนะครับ จะไม่เห็นภาพอ่ะ อันนี้มันเซตลูกปกติให้ ปึ๊บ โอเคโอ้โหแบบเอทีผมนี่มัน มือเปรี้ยนะ <laughs> มือเปรี้ยใช้คำว่ามือเปรี้ยนะครับ กด skill ไม่ทันนะครับ ปึ๊บ คุณดูลูกนี้เซตไวน่า เมื่อกี้ไม่ได้กด skill ไงมันเลยเซตไวนะครับ เดี๋ยวจะลองให้แบบพี่แกเสิร์ฟแบบปกติตลอดนะครับ เห็นปะเห็นไหม นะครับมันจะเซตปกติตลอดนะครับเดี๋ยวผมลองตบให้แล้วกัน ปึ๊บ โอ้โหโดนบล็อก <laughs> โดนเต็มเต็ม แต่ว่าใช้คู่กับเอทิสไม่ดีนะทุกคน ใช้คู่กับเอทิสไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่แกลุกช้าครับ พี่แกลุกช้านะแต่ผมพลาดไปหน่อยนะเอาเอทิสมารีวิว ผมเซตปกติเอ้ยกดไม่ทันกดไม่ทัน <laughs> กดผิดปุ่ม ไปเซตไวไปก่อน เนี่ยเห็นปะคือมันไม่สนใจอ่ะมันจะเซตไวอย่างเดียวเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่กด skill เนี่ย คือมันก็เซตไวของมันอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวลองกด skill ให้ นี่ปกติ หยอดไปนะครับ เดี๋ยวโดนบล็อกนะลูกเมื่อกี้ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> ดูจะตบยากไปหน่อย โอเค เมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อยนะครับ จะรีวิวไงเสียแต้มไปเยอะเลย เดี๋ยวลองเซตปกตินี่ป่ะ โหแต่โดน <laughs> กด skill ใส่แบบนี้ก็คงไม่ตบแล้วล่ะ ครับ นี่แบบจริงจังเลยนะเล่นแบบจริงจังนะครับ จึ๊บ โอ้เสิร์ฟสวยด้วยนะครับเสิร์ฟ S นะครับ อ๋อมาลองดู น่าจะบล็อกได้ ก็ ทะลุไปเลย <laughs> บล็อกได้ บล็อกได้กี่โมงเนี่ย เห็นปะ เนี่ยถ้าเป็นอ้าวตบไม่โดน คือเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าผมไม่กด skill อ่ะมันเซตลูกไวแน่นอนครับทรงเนี่ยเห็นปะ ถ้าไม่กด skill มันก็เซตลูกไวเลย นะครับคุณน่าจะสังเกตแล้วแหละว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นยังไงนะครับเนี่ย เห็นปะพอผมกด skill ปุ๊บมันก็เซตปกติให้ผมนะ เห็นปะมันยืดหยุ่นนะแบบเราอยากจะให้มันเล่นลูกไวลูก ปกติก็กด skill เลยเห็นปะเฮ้ยมันไม่ได้กากนะหลายคนแบบเฮ้ยได้ sohee มาแล้วแบบ กากจังครับอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหกากอะไรล่ะเก่งนะครับตัวมันเก่งนะครับแต่ผมแค่ไม่เคยรีวิวมาก่อนเนี่ยรีวิวให้ดูก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะใครมี nishikawa เนี่ยบอกเลยนะครับตัวนี้ คือมันอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ดีที่สุด ในการเอามาเล่น แต่มันคือตัวละครที่ผมคิดว่าเล่นแล้วสนุกเกือบจะที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ setter มาเลยนะเพราะเราสามารถแบบ control คนในทีมได้เหมือนเราเล่น3ตัวละครนะคุณก็คิดดูดิเราสามารถแบบกะจังหวะได้อยากจะให้ middle blocker ตบเราก็แค่แบบปล่อยเราก็เล่นลูกหลอกไปอะไรเงี้ยก็ทำท่าเหมือนเราจะตบอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า sohee เนี่ยก็จะเล่นลูกไวคือเหมือนเราแบบเป็นโค้ชเลยอะเวลาเล่น sohee อะเราสามารถสั่งการลูกน้องได้นะครับเฮ้ยเล่นลูกไวเว้ยเฮ้ยตบปกติเว้ยเซตปกติเซตไวคือ control ได้เลยคือเราสามารถทำแบบนั้นได้แต่ setter ตัวอื่นอะไม่สามารถให้ความรู้สึกแบบนี้กับคุณได้นะคือ sohee เป็นตัวละครที่แบบมันสนุกนะเล่นแล้วมันมี tactic เยอะมากนะครับก็ลองดูนะ setter sohee นะครับก่อนจะไปเริ่มทีมต่อไปที่ผมจะพาไปเจอเนี่ยนะครับอันนี้เป็น colosseum Master นะน่าจะเจอกับ isable ใช่ไหมnn robert นะครับต่อจากนี้ผมจะเอา nishikawa กับ sanghyeon มาเล่นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิว nishikawa แล้วอยากจะแบบไปดูก่อนก็ไปดูได้นะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอา nishikawa มาเล่นแล้วเดี๋ยวจัดทีมแบบโหดๆที่ผมใช้ลงทัวร์นาเมนต์เลยนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยทีมนี้มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมาเจอกันหน่อยแต่ว่าทีมนี้ติดนิดนึงเจอ Colosseum Master เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยนะอาจจะไม่ได้โชว์ศักยภาพเยอะเพราะว่า isable รับลูกหนักๆแล้วมันโหดไงแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวพาโชว์ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดเยอะไปเริ่ม นะครับเราก็เล่นลูก ประจำตัวครับลูกเสิร์ฟมหันตภัย <laughs> ลูกมหันตภัยนะครับ แล้วก็เคยมีผมมีคลิปรีวิวตัว sanghyeon ไว้ด้วยก็ไปดูกันได้นะ ไปดูกันได้ นะ นี่โหดูดิคือ nishikawa ตัวเดียวมันก็โหดอยู่แล้วนะ มันมาใช้คู่กัน นะครับโอเค ดูดิ คือเจอ isable มันเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะคือ nishikawa ผมมันตบแรงมากไง มันเลยทำให้แบบโอ้โหเป็นฝันร้าย เนี่ย ฝันร้ายนิดนึง แหมเจอถูกทีมซะด้วยนะ โอ้โหโดนบล็อกด้วย นะ เนี่ยคือผมสามารถ control ได้แหละนะอยากจะให้เซตปกติเซตอะไรเงี้ยเล่นลูกหยอดไปก่อน บล็อกไปหนึ่งทีคือปกติเจอ isable เนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นลูกตบอยู่แล้วนะคือเล่นลูกหยอดไม่ก็บล็อกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเนี่ยเรามารีวิว มันก็ต้องเล่นให้สุดความสามารถนะครับ ดูดิโหดูดิมันเจอถูกทีมไปหน่อย ชิบหายละ เฮ้ยรับได้ว่ะ อุ้ยสวย โอ้ยสวยสวยก็แย่แล้ว นะครับเซต1 2 3โป้ง เห็นปะ ความโกงมันอยู่ตรงนี้แหละ เออ เล่นลูกตก4เมตร นะ <laughs> ลูกตก4เมตรครับ คือตอนรีวิว nishikawa เนี่ยผมไม่ค่อยจะโชว์ศักยภาพเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้กด skill sohee ไง แต่พอกดปุ๊บนี่เลยนะครับ4เมตร ตึ๊ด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 บล็อก อ่ะรอบนี้ผมตบ เห็นปะ control ได้เต็มที่เห็นไหมลูกตบ4เมตร nishikawa คือแบบ <laughs> อย่างโกงอ่ะ เออ ปุ๊บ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 เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ตัว อ๋อไม่ได้ หยอดไปก่อนโอเค1 2ตุ้ม เห็นปะคือ isable เนี่ยนะครับหรือทีม colosseum Master เนี่ยเอาจริงสู้ง่ายมากครับแค่คุณบล็อก <laughs> คุณก็แค่บล็อกบ่อยๆ ครับลูกตบ4เมตรนะฮะ ได้ 3.9 ว่ะ ไม่4เมตรว่ะ เออเนี่ยปะ เห็นปะ เนี่ยมัน control ได้ขนาดนี้เลยนะเว้ย คือเราอยากจะเล่นลูกอะไรก็ เล่นได้เลยอะนะครับ อันเนี้ยอยากจะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเล่นลูกหลอกแบบเนี้ยอุ้ยมันเท่นะ มันเท่นะ คุณคิดดูดิมีตัวละครไหนที่มันให้ความรู้สึกแบบนี้กับคุณได้วะ แบบคุณสามารถแบบ control ทีมตัวเองได้อะโหเหมือนคุณเล่น3ตัวละครอะบังคับ setter ได้บังคับ middle blocker ได้ดูดิเห็นปะผมไม่จำเป็นต้องตบก็ได้นะเล่นแบบเหมือนเล่นกับ bot อะเหมือนเราเปิดโหมด auto ได้อะ บล็อกไปปุ๊บ หยอดไป บล็อก ชึบเล่นลูกหลอกนี่ แต่บางทีเราก็จะไม่สามารถ control ได้ขนาดนั้นนะต้องรอ cooldown หน่อย5วิอ่ะ เนี่ย คือมันก็อย่างเงี้ยอ่ะเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับผมนะอาจจะดูแบบไม่ได้เก่งมากผมก็ไม่ใช่ pro player อะไรนะแต่ก็เล่นให้ดูเนี่ยคุณน่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันค่อนข้างจะมีความแบบลื่นไหลนะทางการควบคุมนะครับคือถ้าเป็น setter ตัวอื่นเนี่ยก็จะเน้นไปที่ skill ตบแรงบ้างอาจจะเน้นไปที่การเซตไวนะครับอย่าง nn เนี่ยหรืออาจจะเป็นตัวละครหลายๆตัวที่จะออกแนวเหมือนเป็นการ buff wing spiker นะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่มันก็มีนะครับเป็นตัวละครที่ผมให้เป็น tier ต้นๆนะสำหรับการหยิบมาเล่นนะครับมันสนุกจริงๆก็ลองดูนะครับคุณหา middle blocker โหดๆสักตัวหนึ่งก็ได้นะคือไม่จำเป็นต้องเป็น wing spiker โหดๆอย่าง nishikawa ก็ได้เป็น A บวกก็ยังเล่นได้เลยนะแค่เอามาใช้คู่กันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอ่ะถ้าเป็น middle blocker ที่ผมแนะนำนะก็ sanghyeon 1ละยัน yamadera ก็ตบแรงนะเอทิสก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ก็ตบแรงเหมือนกันแต่ hanra เนี่ยโอ้โหตัวนี้ of the God นะครับตัว of God มาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ hanra กับ sohee เอามา combo กันที่โคตรโหดมันตบค่อนข้างจะโกงอยู่แล้วนะคือเป็นลูกตบที่ส่วนใหญ่แล้วรับไม่ค่อยได้นะ bot รับไม่ค่อยได้ขนาดเราเองเนี่ยเจอทีมซอนริมเนี่ยโรงเรียนซอนริมเนี่ยเจอ hanra เข้าไปเนี่ยโอ้โห บรรลัยเลยนะและนี่ยิ่งถ้าสมมติเราจับเอามาคู่กับ sohee เนี่ยโอ้โหสนุกอะบอกเลยคุณจะสนุกขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ sohee นะไม่ได้กากเก่งด้วยนะครับไปหาสุ่มกันนะถ้าได้มาก็อย่าไปขายทิ้งนะครับโอ้โหตัวโคตรโกงนะรีวิวให้ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้เจาะลึกมากก็โชว์ให้ดูแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ